ต่อไปเชิญท่านอดิรันและตามด้วยท่านมุกดาพงษ์สมบัติครับ
คุณท่านประธานครับผมเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมอาดิลันอาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้ขอหารือ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับถึงหน่วยงาน ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ เรื่องที่1นะครับชาวบ้านหมู่ที่5ตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลาไม่มีไฟฟ้าใช้บ้านอยู่ห่างจากชุมชนนะครับเล็กน้อยนะครับหลายหลังคาเรือนนะครับทุกหลังมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะครับมีบ้านเลขที่แต่ปัจจุบันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ กรณีที่2นะครับชาวบ้านหมู่ที่4เขาโต๊ะบูตำบลลำพยาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับมีบ้านเรือนอยู่ประมาณ10หลังคาเรือนมีประชาชนอยู่ในหมู่บ้านประมาณ40กว่าชีวิตนะครับเป็นชุมชนเล็กๆปัจจุบันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับ ทั้งสองแห่งนี้สามารถจะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล ลำพยาและตำบลตาชีนะครับ เรื่องที่3นะครับชาวบ้านหมู่5ตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ขอไฟฟ้าตลอดข้างทางขึ้นสู่สถานที่ท่องเที่ยวเขาโต๊ะสาเฮ ระยะทางประมาณ200เมตรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษาจัดแคมปิ้ง แต่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ตลอดข้างทางเรื่องที่4ชาวบ้านหมู่ที่4ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาขอไฟฟ้าตลอดข้างทางขึ้นสู่สถานที่ท่องเที่ยวเขานางแก้ว ระยะทางประมาณ150เมตรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจัดแคมปิ้งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของหน่วยงานนะครับและสถานศึกษาด้วยนะครับทั้งสองสถานที่นี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลและองค์การบริหารส่วนตำบลลำใหม่ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ